จังหวัดยโสธร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ร่วมกับอำเภอกุดชุม สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 6-9 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ภายในงานพบกับการประดับตกแต่งปราสาทข้าว พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม C-POT CC-POT ผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าตลาดประชารัฐ นิทรรศการองค์ความรู้ ข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธร การออกร้านมัจฉากุดชุม การประกวดตีข้าว บีบข้าวปุ้น ส้มตำลีลาตำข้าว หุงข้าว การประกวดกลองยาว การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และศิลปินพื้นบ้านตลอดทั้ง 4 วัน พิเศษวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พบขบวนแห่เกวียนโบราณ ปราสาทข้าวจำลอง การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ฮีต 12 เดือนยี่ บุญคูณลาน 6-9 กุมภาพันธ์นี้มาร่วมสืบสาน รักษาต่อยอด และยกระดับประเพณีบุญคูณลาน ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดยโสธร ส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ขานรับนโยบายของรัฐบาล กับงาน สืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปี 2567 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร จังหวัดยโสธร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ร่วมกับอำเภอกุดชุม สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 6-9 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ภายในงานพบกับการประดับตกแต่งปราสาทข้าว พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม C-POT CC-POT ผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าตลาดประชารัฐ นิทรรศการองค์ความรู้ ข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธร การออกร้านมัจฉากุดชุม การประกวดตีข้าว บีบข้าวปุ้น ส้มตำลีลาตำข้าว หุงข้าว การประกวดกลองยาว การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง และการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และศิลปินพื้นบ้านตลอดทั้ง 4 วัน พิเศษวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พบขบวนแห่เกวียนโบราณ ปราสาทข้าวจำลอง การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ฮีต 12 เดือนยี่ บุญคูณลาน 6-9 กุมภาพันธ์นี้ มาร่วมสืบสาน รักษาต่อยอด และยกระดับประเพณีบุญคูณลาน ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดยโสธร ส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ขานรับนโยบายของรัฐบาล กับงาน สืบสานประเพณีบุญคูณลาน ตำนานข้าวอินทรีย์ วิถีวัฒนธรรมยโสธร ประจำปี 2567 ณ บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร